สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัส อีกบ่โดนก็ฮอดมื้อวันศุกร์ นั่นก็คือมื้ออื่น โอ้ มีความรู้สึกว่ามีแรงเฮ็ดงานขนาด เพราะว่าหยังบ่แม่นบ่ เพราะมื้ออื่นนี่ เราหลังจากมื้ออื่นนี่เราก็สิได้หยุด หยุดนี่เสาร์อาทิตย์ก็บ่ต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะ กำลังใจ แต่ไอ้วัน วัน วันจันทร์นี่ขี้คร้านไปเฮ็ดงาน ส่วนวันศุกร์นี่ อู้ มีความรู้สึกกะดีกะดาคือจั่งปลากะดีได้น้ำ เพิ่นว่า เวลาจำ เคยเห็นอยู่บ่ตอนน้อยน้อยปลาขอนน่ะนะ ปลากะดี พอ พอปลามันขอน พอมันได้น้ำจั่งซี้ เวลาฝนตกมามันก็สิติ๊ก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 ว่ายติ๊กติ๊กจั่งซี้ เป็นจั่งซั้นเลย ข้อยก็เป็นจั่งซั้น คันแม่นได้หยุดงานได้เฮ็ดงานจั่งซี้ ก็สิ อ้อ เบื่อ แต่พอวันศุกร์ปุ๊บ อ้อ แรงมาจากไสบ่รู้ บ่จักแล่นมาหยังแต่ แต่ละมื้อนี่ก็แล่นคือเก่านั่นล่ะ ก็เฮ็ดงานนี่ก็แล่นอยู่คือเก่า แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาตื่นขึ้นมาบางมื้อมันก็ โอ้ คร้านไปเฮ็ดงานแท้ แต่ว่าคันแม่นได้หยุดงานนะ ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ โอ้ อยากไปเฮ็ดงาน อยากมีงานเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีเมืองพอเลย คนอยากเฮ็ดงานแล้วอยากพัก ส่วนคนบ่มีงานเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดงานจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดชีวิตเราสิอยู่ใน ในเขตอิหยังเกาะ บาลานซ์กัน คิดหาวิธีทางอยู่ยังว่า แต่ข้อยรู้ตัวข้อยเองนี่ก็คือข้อยอยู่ซื่อซื่อบ่ได้ ข้อยเป็นคน hyper ข้อยต้องมีหยังเฮ็ด ข้อยต้อง active เจ้าของอยู่ตลอดจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยรู้สึกว่าบางเทื่อมันก็เยอะเกินไปนะ เมื่อยเฮ็ดงานมื้อหนึ่งเจ็ดชั่วโมงครึ่ง อยากเจ็ดชั่วโมงครึ่งจั่งซี้ กลับมาฮอดบ้านเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำให้ลูกให้ผัวกินจั่งซี้ แล้วก็ต้องไปออกกำลังกายต้องไปหยังอีกจั่งซี้ มัน มันรู้สึกว่า ถามว่าขี้คร้านบ่ บ่ มันรู้สึกว่าบ่พออยากหาเฮ็ดหยังตะ ตลอดจั่งซี้ ดังนั้นข้อยก็เลยเฮ็ดไอ้ช่อง YouTube มันก็เฮ็ดให้กระตือรือร้นขึ้นมาอีก แต่ละมื้อในหัวสมองนี่คิดว่า เอ๊ะ สิหาคลิปหยังน้อ สิเว้าเรื่องหยังน้อ สิเฮ็ดจั่งใดให้คลิปออกมาดี สิเฮ็ดจั่งใดให้คนเบิ่งมีได้ประโยชน์ที่สุดจั่งซี้ ไอ้ คิดยากก็ยากหาตัวตนบ่ทันพ้อ ดังนั้นผู้ใดมีความ ผู้ใดเคยเห็นคลิปข้อยจั่งซี้นะ อ่า อยากแนะนำ อยากเสนอ อยากเห็นมุมใดมุมใดจั่งซี้ สามารถ อ่า แนะนำหรือว่าคอมเมนต์หรือว่า อ่า ให้ความ ให้คำปรึกษาข้อยได้เด้อค่ะ บ่ว่ากันบ่ว่ากัน เพราะว่าคนเราบ่มีหยังที่เฮ็ดปุ๊บดีปั๊บ คนเรามันต้องเรียนรู้นะ ข้อย ข้อยพยายามบอกเจ้าของจั่งซั้น แต่บางเทื่อนี่ก็คือ โอ้ เฮ็ดนั่นคือเบื่อแท้ เฮ็ดนี่คือเบื่อแท้ บางเทื่อก็คิดว่า เอ้อ อาจจะ ไอ้ดีสำหรับคนอื่นก็ได้ อย่างข้อยอยู่นอร์เวย์นี่ บางคนก็คิดว่า อ๊ะ ได้ผัวฝรั่งดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ แม่น ข้อยยอมรับว่าข้อยโชคดีว่าได้ผัวดี ได้ครอบครัวที่ดี ที่อยู่มีหมู่พวกดีอยู่ ไอ้ อยู่นอร์เวย์จั่งซี้นะ แต่บางเทื่อข้อยก็ถวิลหาอดีตคือกันเดะ บางเทื่อข้อยก็เป็นโรคประสาทคือกันเดะ คิดว่า โอ้ คันอยู่เมืองไทยนี่คือสิดีเนาะ คนอยู่เมืองไทยเขาคือโชคดีแท้จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าพอ พอในจุดหนึ่งจั่งซี้นะ เราไปอยู่ไปเที่ยวเมืองไทยซะแท้ก็ โอ้ อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ บ่ได้ ต้องกลับมา คิดว่าเนาะ นอร์เวย์เป็นบ้านเจ้าของแล้ว ขนาดข้อยเพิ่งย้ายมาบ่โดนเดะ ข้อยเพิ่งย้ายมาแค่สิเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ก็คือเดือนหน้าก็เข้าปีที่เจ็ดแล้ว โอ้ แม่นแล้ว ข้อยสิสอบวันที่สองเดือนหน้านี่นะ เป็นมื้อแรกที่ข้อยมาเหยียบนอร์เวย์เลย โอ้ แม่นแม่นแม่นดังนั้น โอ้ อีหลีวะ ดังนั้นข้อยสิสู้ตาย ข้อยสิบ่ขี้คร้านอ่านหนังสือ ข้อยสิบ่ขี้คร้านเขียน ข้อยสิเริ่มต้นใหม่จากมื้อนี้จนฮอดวันที่สอง ข้อยสิเริ่มเขียนอ่านอ่านอ่าน ตอนนี้ฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียว เข้าในสมองทะลุหู อ่า เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มื้อนี้ก็กังวลแหน่ เพราะมื้ออื่นสิไป เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ไปประชุม ไปประชุมกับตำบลนี่นะ ไปกับไอ้ครูใหญ่กับแบบในตำบลเพื่อบรรจุไอ้ เพื่อบรรจุงานนะ แต่ว่าตามจริงบรรจุโดนแล้วล่ะ แต่ว่าเขาบ่มีตำแหน่งให้ โชคร้ายไปแหน่ ตอนนี้ก็คือทำงานรายชั่วโมงคือเก่าเดือนนี้นะ เดือนที่แล้วประมาณห้าเดือนที่แล้วอะเฮ็ดงานราย รายเดือนจั่งซี้นะ แสดงว่าเดือนนี้ข้อยสิได้เงินน้อย ดังนั้นข้อยต้องคิดหาวิธีใช้เงินประหยัด ถูกถูกถูกลืมไปสนิทเลย โอ้ มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดน้อ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ถ้ามาฟังผลเด้อ การตื่นเต้นของเรา ทางออกที่ดีก็คือแล่น ตามจริงมื้อนี้ข้อยไปแล่นมาแล้วหกกิโลกับหมู่ร่วมงาน เลิกงานมาปุ๊บก็แล่น ตอนแรกบ่คิดว่าสิแล่นนะ คิดว่า โอ้ เมือนอน หาหยังกินข้าวดีกว่า เพราะว่าหิวจนสั่นซุมื้อซุมื้อ แต่เห็นข้อความหมู่ว่า ไป ไปแล่น ก็เลยแล่นมากับหมู่นี่ พอแล่นแล้วก็แยกกัน ข้อยก็เลยเข้าป่ามา ก็สิไปเก็บขี้ม้าเพื่อฟังหนังสือนี่ล่ะ นั่นล่ะ ข้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้คนเวลาท้ออิหยังจั่งซี้ ใจเย็นเย็น แล้วก็อยู่คนเดียวกับตัวเจ้าของ เข้าป่า เฮ็ดหยังที่ ที่เราบ่เคยเฮ็ด หรือว่าพบเจอคนใหม่ แล้วเราสิมีกำลังใจสู้ สู้เด้อค่ะ สู้เด้อค่ะ บ่ วิวสาเป็ดค่ะ วิวสาเป็ด เฮ็ดงานอยู่นี่ แล้วก็เลิกงานแล้วก็มาแล่นคนเดียวอีกอยู่นี่ วิวสาเป็ดค่ะ วิวสาเป็ด เฮ็ดงานอยู่นี่ แล้วก็เลิกงานแล้วก็มาแล่นคนเดียวอีกอยู่นี่ วิวสาเป็ดค่ะ วิวสาเป็ด เฮ็ดงานอยู่นี่ แล้วก็เลิกงานแล้วก็มาแล่นคนเดียวอีกอยู่นี่ มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่นี่แหละค่ะ เห็นเบิ่งไอ้ ไอ้ชิงช้าค่ะ เฮ็ดอยู่นี่ เจอขี้ม้าก็เลยสิมาเก็บ ปัดติโธ ลืมเก็บไอ้ชิงช้าให้เด็กน้อย มื้อนี้ข้อยเฮ็ดชิงช้าให้เด็กน้อย คันบ่กลับมานี่บ่เฮ็ด บ่รู้เลยเดะว่าเจ้าของลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บกลับไป ต้องเก็บกลับไป นี่เด้อค่ะ ขี้ม้า ขี้ม้า ขี้ม้าแห้ง มาเก็บขี้ม้าในป่า บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยยากหยังวะ มาเก็บขี้ม้าไปหมักใบไม้ ถามว่าป่าที่ข้อยมาอยู่มาเฮ็ดงานนี่ไกลบ่ค่ะ บ่ค่ะ ย่างห้านาทีก็ถึง ไอ้คันย่างกับเด็กน้อยก็ประมาณสิบนาทีล่ะ นั่นก็คือเรือนคน เดี๋ยวสิย่างลงไปสองนาที นี่ก็เหลียวเห็นเรือนคนเดะล่ะ บ่ไกลเดะล่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นสาเป็ดข้อย เป็นสำหรับที่แล่นนะ แล่นออกกำลังกาย แล่นเล่น ไผมีลูกก็พาลูกไปย่างรอบสาเป็ดติล่ะ นั่นแหละเป็นที่สวรรค์ของข้อยเลย ทุกข์ก็อยู่นั่น สุขก็อยู่นั่น เอามาถิ้มในนั้นเป็นหมู่เพื่อนคู่ใจ สถานที่สวรรค์ของข้อยเลย ได้กินดอกอันนี้ยามใดเนี่ย ในป่าเนี่ย นึกถึงบ้านเราเลย ดอกกับแก้กลิ่นเดียวกันหอมฮ่วยฮ่วย เวลาเล่นน้ำโดมนะ บ้านข้อยมีน้ำโดมน้ำคลอง แล้วไอ้ใบกับแก้หลายหลาย ใบส้มลมก็หลาย